อ่าสวัสดีครับพบกับช่างกอฟเดอร์ตอนนี้เวลามืดแล้วเนาะ พบค่ำแล้วครับผมอ่าหกโมงครึ่งกว่า อ่ะพบกับช่างกอฟ test ก่อนส่งก็คือ ตัวนี้จะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าปลาวานนะครับผมอ่า อ่าพวกดัดโครงลำโพงต่างๆให้เข้าเรียบนูนแล้วก็ ไม่ติดขัดแล้วก็อ่าจะมีไฟสี อ่า เวฟหนึ่งสองห้า แอล อี ดี ปลาวานตัวหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นตัวสองคือตัว All New ล่าสุดอ่าสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็คือมันมันจะมีโค้งเว้าข้างล่างตรงนี้ด้านในนะครับจะต่างกันแค่นี้ครับผมแล้วก็ต่างกันที่รูปทรงเล็กน้อย อ่าตอนที่ลูกค้าสั่งก็ให้ระบุด้วยด้วยว่าเป็นรุ่นไหนหรือว่าถ่ายรูปมาให้ดูก็ได้ อ่าเวฟร้อยห้า แอล อี ดี หนึ่งนะครับผมสามเก้าลำส่งมีซับไปนิ้วไว้คู่นะครับผมกลาง ห้าจุดห้า นิ้วแล้วก็แหลมสี่นิ้วนะครับผมก็คืออ่าจะเป็นแอมโตชิบ้าตัวใหม่นะแล้วก็ อันนี้เร่งแล้วนะ อ่าไม่หวีดนะครับผมอ่าพอดีก๊อป ซื้อบลูทูธหลายเจ้ามาแล้วครับผมทีนี้ก็มาจบที่ร้านประเวศที่อยู่กทมนั่นเองคือมันจะเป็นร้านที่รวบรวมของดีๆไว้นะก๊อปก็ไปเหมามาอ่ะ บลูทูธไม่หวีดต่อไปกดเล่นเลย อ่าเล่นแล้ว อันนี้เป็นเพลงอ่า test เบสนะครับ sub เป็นนิ้วคู่แน่นครับผม โอ้เสียงเบสเสียงเบสแน่นๆครับผมเพราะว่าก๊อปอุดหมดทุกตัวนะอุดตรงนี้อุดสายอุดข้างล่างรูสองน็อตอุดด้านในแล้วอุดด้านนอกดอกลำโพงต่างๆครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็ป้ายด้านในด้วยนะอ่าอะคริลิกค่อยๆละลูดด้านในครับผมประมาณนั้นครับทำอย่างดีครับผมแล้วก็เบสแน่นๆอ่า ลูกค้าอยู่ต่างประเทศ <laughs> อ่ะสปป อันนี้เปิดเร่งคร่าวๆนะ กลางเร่งน้อย แล้วก็มีฟิลด้วยนะครับผมฟิลด้านนอกตรงสายต่อ ป้องกัน อ่ะไฟสี ดอกไม่ขยับ ดอกไม่ค่อยขยับมากแต่เสียงมาเต็มๆแน่นๆครับผมประมาณนั้นเนาะต่อไปก็เพลงอ่า เพลงปกติชอช้างมิวสิกครับ เอฟ ซี นะครับ คนมาเดียวกันเด้อชอช้างมิวสิกเด้ออยู่ห่างกันบ่เท่าไหร่เลย อ่า
พิเศษไปยังเจ้าภาพด้วยนะครับผมสำหรับงานเพลงนี้นะครับ
อ่าแล้วก็ใส่กันขาดเสียงกลางนะครับแล้วก็แหลมด้วย เสียงจะเสียงจะออกกีตาร์หมดเลยโป๊ะโป๊ะเพราะ
ใครต่อใครที่มองเข้ามา
ผมกันนะ
มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้
พัดลม
แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมไม่ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว
อันนี้ลายตรงนะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
เธอข้างใคร
จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็น
อ่ะ คร่าวๆเด้ออ่าเบสหนักๆกลางใสๆแหลมจิ๊ดๆครับผมอ่าซิกซิกซักซัก